สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง annieonearth นะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่หลายๆคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือวันรับน้องขึ้นดอยของมช.ปี 2563 นั่นเองค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะคะ ก็ทำให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการรับน้องขึ้นดอยค่ะ เป็นแบบการส่งตัวแทนขึ้นไปแทนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะออกมาแบบเป็นยังไงสรุปแล้วมีขบวนไหมหรือว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมกันค่ะ เราไม่ได้เป็นตัวแทนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเราจะไปยืนปักหลักอยู่หน้ามอเพื่อเก็บบรรยากาศกันค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีการใส่แมสนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ ใกล้เวลาที่จะเริ่มกิจกรรมล่ามหาวิทยาลัยแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปรอกันเลยค่ะเราก็จะปักหลักกันอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งแบบตรงข้ามกับประตูมหาวิทยาลัยเลย คือถ้ามีใครออกมาเนี่ย เราเห็นแน่นอนนะคะ เชียงใหม่คือแบบหนาวมากเลยนะทุกคน มือเย็น ตอนนี้คือหมดแล้วทุกคน น่าจะหมดแล้วปะหรือว่าเขายังไม่เดินกันออกมา แต่เมื่อกี้คือรถตู้ไปหลายคันมากนะ แบบอารมณ์แบบว่าน่าจะครบจำนวนตัวแทน ก็รอตรงนี้จนถึง8โมงละกัน แต่ไม่มีวี่แววอะทุกคน มีแต่แบบรถตู้ออกมา แอนนี่ไปถามพี่ๆช่างกล้องมาแล้วนะ ก็คือไม่ต้องรอจนถึง8โมงคือทุกคนขึ้นไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแค่ว่าเขาจะลงมาอีกรอบนึงแล้วถ่ายรูปกันตรงหน้าศาลาธรรมของมช.แค่นั้นเอง ฉะนั้นตอนนี้เราก็จะไปทานข้าวเช้าแล้วนะคะ ไปค่ะ แล้วเราก็มาทานข้าวเช้ากันที่ร้านโกเผือกโกดำนั่นเองค่ะทุกคน เป็นร้านยอดฮิตแล้วก็มาบ่อยมากในหลายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะแล้วจะมาสรุปรายละเอียดของวันนี้ให้ฟังกันค่ะ มาทุกคนคะสำหรับปีนี้นะคะการขึ้นดอยเนี่ยถือได้ว่าแบบเงียบเหงาเลยทีเดียวนะหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะว่าไหนบอกว่ายกเลิกแล้วไงอ้าวแล้วไหนแบบทำไมยังมีคนขึ้นไปหรือว่า ในเมื่อแบบขึ้นดอยยกเลิกหรือว่าไม่มีอะไรแล้วอันนี้ไปถ่ายคลิปทำไมนะคะปีนี้ไม่มีอะไรเลยนะจากที่ทุกคนเห็นถูกไหมมาตอบกันที่ข้อแรกก่อนนะคะว่าไหนบอกว่ายกเลิกนะคะคือมหาลัยเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งนะว่ายกเลิกอะแต่ว่ามีการบอกว่าแบบจะปรับรูปแบบนะคะเป็นการส่งตัวแทนเนี่ยขึ้นไปทำพิธีบนวัดพระธาตุดอยสุเทพแทนนะคะซึ่งก็ใช่ค่ะตามที่เราเห็นจากต้นคลิปนะคะส่งตัวแทนไปจริงๆค่ะคือออกมาหน้ามอแล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะขึ้นรถตู้แล้วก็ไปทำพิธีข้างบนค่ะซึ่งเราก็แบบไม่ได้ตามไปเก็บภาพข้างบนมานะคะส่วนข้อที่2นะคะก็ในเมื่อไม่มีอะไรทำไมแอนนี่ถึงยังแบบไปถ่ายคลิปอยู่อะไรอย่างนี้นะส่วนตัวเนี่ยคือแอนนี่ก็อยากจะเก็บเป็น memory ของตัวเองนะคะแล้วก็อยากแชร์ให้ทุกคนดูด้วยแหละว่าแบบนี่นะมันเป็นแบบปีแห่งประวัติศาสตร์เลยทุกคนคือไม่เคยมีมาก่อนนะที่แบบว่ามช.จะไม่มีแบบรับน้องขึ้นดอยอะไรเงี้ย ถ้าไม่แน่ใจนะก็น่าจะเป็นปีแรกเลยด้วยซ้ำที่แบบไม่มีการมีขบวนหรือว่าไม่มีน้องๆปีหนึ่งเดินขึ้นดอยไปด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เสียดายนะเสียดายจริงๆปีนี้มันต่างจากทุกปีจริงๆนั่นแหละทุกคนแต่เราก็จะเห็นได้นะว่าคือนอกจากจะมีตัวแทนขึ้นไปแล้วก็จะมีพี่ๆศิษย์เก่านะคะเขาก็แบบบางคนก็ขึ้นไปกันเองหรือว่าบางคนก็มาถ่ายรูปแบบเก็บบรรยากาศหน้าป้ายประตูมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้นะก็เป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักนะแบบดูอบอุ่นคือแบบอย่างน้อยในความไม่มีอะไรมันก็ดูมีอะไรอยู่นะคะ ซึ่งการรับน้องขึ้นดอยเนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมที่ทำให้นี่เนี่ยเข้าใจคำว่ามิตรภาพระหว่างการเดินทางเนี่ยมันสำคัญกว่าจุดมุ่งหมายจริงๆค่ะทุกคนคือจุดมุ่งหมายก็สำคัญแต่ว่ามิตรภาพระหว่างการเดินทางเนี่ยมันสำคัญกว่านะคะบางคนในปีก่อนๆนะที่ไม่ใช่ปีนี้นะคะก็บางคนอาจจะได้เพื่อนได้พี่ได้น้องหรือบางคนอาจจะได้แฟนนะคะมาจากการแบบกิจกรรมขึ้นดอยอันนี้นะคะอบอุ่นนะคะอันนี้จะบอกว่าความประทับใจหนึ่งนะคะของอันนี้ปีที่แล้วก็คืออยากกินลูกชิ้นมากนะคะอยากกินลูกชิ้นทอดแต่ว่ามีตังแค่5 บาทนะคะคือ แล้วก็แบบมีพี่ศิษย์เก่าอันนี้จำไม่ได้ว่าแบบ ท่านนั้นเป็นใครนะคะเป็นผู้หญิงนะคะแบบแล้วก็แบบว่าบอกอันนี้ว่า พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอัพเลย20 หิวหิวอยู่ ได้กินลูกชิ้นทอดเลยทุกคนคือแบบ สุดยอดมากๆนะคะน่าจะเป็นตอนนี้ประมาณปี1นะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ที่มีความเชื่อว่าแบบถ้าจับมือใครแล้วก็เดินขึ้นดอยหรือว่าจับมือใครวิ่งโค้งสปิริตจะแบบได้คนนั้นเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คิดว่านะคะเรื่องนั้นอาจจะไม่จริงสำหรับแอนนี่นะแต่ว่าก็ไม่รู้ไงเราก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเข้ามาเรียนนะคะก็ มาลองดูค่ะขึ้นดอยปีหน้าต้องมาพิสูจน์กันนะคะส่วนพี่ๆศิษย์เก่าหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าใครที่เคยแบบขึ้นดอยมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีประสบการณ์ยังไงบ้างกับการขึ้นดอยแบบได้เพื่อนได้พี่ได้น้องได้คนคุยได้แฟนหรือว่าได้อะไรเนี่ยที่อยากจะมาแบ่งปันนะคะก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะท้ายนี้นะคะก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงโควิดนะล้างมือบ่อยๆนะคะใส่แมสป้องกันตัวเองการ์ดอย่าตกนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเป็นห่วงนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แอนนี่ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามแอนนี่ทาง IG ตรงนี้วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ก็บรรยากาศนะคะอาจจะเก็บมาได้แค่บางส่วนนะก็คือ มันคือทั้งหมดของปีนี้แล้วจริงๆที่แอนนี่ไปเก็บมาได้ส่วนข้างบนแล้วก็ไม่ได้ตามขึ้นไปนะคะ